สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมตัว Canik รุ่น TP9 METE-S นะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัวปืนเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Elite S นะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถติดตัว Micro Red Dot ได้นะครับ แล้วก็ตัว Back Step เนี่ยจะเป็นตัวอัปเกรดที่สามารถติดตัว บ่อแม็กนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับมีความยาวลำกล้องอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็แม็กบรรจุได้ 15 นัดนะครับ มีคันค้างสไลด์ 2 ด้านนะครับ ปุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถย้ายข้างได้นะครับ ที่สไลด์เนี่ยมีลายกันลื่นที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายของสไลด์นะครับ ศูนย์ปืนเป็นแบบ 3 dot นะครับ เป็นจุดสีขาว แล้วก็ ศูนย์หลังเนี่ยจะมีขีดเพื่อนำสายตาด้วยนะครับ แล้วก็ปืนกระบอกนี้นะครับมีคัน safe ห้ามไกอยู่ที่ใต้กรงไกนะครับ แล้วก็มีพวก indicator ในส่วนของ load chamber แล้วก็ indicator บอก สถานะของเข็มแทงชนวนนะครับ ว่าปืนกระบอกนี้ขึ้นลำแล้วหรือยังนะครับ Red Dot ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ mecanik นะครับ ตัวนี้สามารถปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวเลนส์เนี่ยเป็นชนิดพิเศษนะครับ ป้องกันแสงสะท้อนแล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้านะครับ ตัวแบตเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 60,000 ชั่วโมงนะครับ ข้อดีของ Red Dot ประเภทนี้นะครับ เวลาแบตหมดเนี่ยเราสามารถ เล็งปืนได้ต่อเนื่องจากศูนย์มาตรฐานของเราได้เลยนะครับ ตัวบ่อแม็กที่ติดตั้งนะครับเป็นของ Salient Arm นะครับ แล้วก็ เป็นตัวเดียวกับที่ติดกับตัว TP9 Elite Combat นะครับ ส่วนตัวเสริมส้นเนี่ยเป็นของ Canik นะครับ เป็นตัวบวกส้น บวกไปอีก 3 นัดนะครับ วัสดุเป็นอลลอยนะครับ ทำให้แม็กตัวนี้นะครับบรรจุได้ 18 นัดนะครับ ส่วนคะแนนของตัวเสริมส้นเนี่ยก็อยู่ ประมาณ 3,000 บวกลบนะครับ แล้วก็ตัวบ่อแม็กเนี่ยก็ประมาณ 3,000 บวกลบเช่นกันนะครับ ส่วนตัว Red Dot เนี่ย คะแนนอยู่ประมาณหมื่นกลางๆบวกลบนะครับ ส่วนคะแนนของตัว canik TP9 METE-S กระบอกนี้นะครับ สวัสดิการกรมการปกครองเนี่ยคะแนนอยู่ที่ประมาณ 50,000 กลางๆนะครับ ส่วนบุคคลทั่วไปเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ 80,000 บวกลบนะครับ ก็ยังไงก็ลองสอบถามร้านที่มีจัดจำหน่ายดูนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในตัวปืนกันนะครับ จะคล้ายๆกับตัว Canik หลายๆรุ่นนะครับ เพราะว่า ปืนรุ่นนี้ก็เป็นชุดที่อัปเกรดแล้วนะครับ คนที่ติดตามผมเนี่ยก็น่าจะเห็นจนเบื่อแล้วนะครับ ซึ่งน้ำหนักของไกปืนรุ่นนี้นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณ 4.5 ปอนด์นะครับ แล้วก็ชุดลั่นไกต่างๆเนี่ยก็ ชุบนิกเกิล ทำให้แข็งแรงแล้วก็เวลาเดินไกเนี่ยทำได้ smooth ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับตัวปืน TP9 METE-S นะครับ แล้วก็ ของแต่งต่างๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ